กูอยากรู้เหมือนกันนะว่าขนาดแม่งแบบนี้โทรศัพท์กูยังเลื่อน มันเหมือนไอ้สามตัวใจเกเรของกูเลย
เป็นหยัง คือหยัง
มึงไปไส หม่องเฮือนเฮาอยู่นี่ มีถ้ำมาอยู่
อย่าเพิ่งแป๊บ อ๋อ
โอ้โหย
ลงวางไม้
มึงสิลงไปข้างล่างติ
อย่า บ่ บ่ สิตัดต้นไม้
ข้างในก็มี นี่มันมีถ้ำให้กูนำ
เด้ อย่าเพิ่ง กูย่างไปบ่ได้ บ่ได้เล่นโดนละ
ดีเด้
แล้วก็เดินไม่เป็นซะด้วย โอ้ย
โอ้ย ตูดเอ้ย
เครียดเลยนี่ เครียดให้เกมแป๊บ
ขึ้นมา มึงขึ้นมาว่าเป็นดีภาษาทำนี่นี่
เออ อย่าเพิ่ง กูบ่ค่อยถนัดปานใดอะ บ่ได้เล่นโดน
หม่องนี้นะ หม่องเป็นเฮือนที่ดี กูมักหิว มันสามารถส่องหม่องอื่นได้ดี แล้วกูสิเอาดินหม่องนี้ออกให้มันเรียบๆ
โอ้ย ฉันเริ่มจะโมโหแล้วนะ
มึงบ่ได้เล่นไมน์คราฟต์โดนปานนั้นเลยติวะ
ถ้ากูบ่ชวนมึงในรอบนี้ กูก็บ่ได้เล่นมาโดน อะไรประมาณนี้อะ
โอเค จั่งหัวถ้ำที่นี่เถอะ
เป็นหยัง
แม่งแม่นถ้ำ กูนึกว่าสิเป็นถ้ำลึก หา ออกเดินทาง ออกเดินทาง
เตรียมตัว มึงทุบอะไรเด้อนะ
บ่ต้องพูดมาก ออกเดินทาง เดี๋ยวนี้เลย ออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าบ่เอาแกะบ่วะ
เอา เออ เออ โอ้ย มีหมู
แกะ แกะ
แกะ พระจันทร์สีเลือด มอดของกูที่ลงไป พระจันทร์สีเลือดมันนอนได้ มันบ่คือจั่งไอ้พระจันทร์สีเลือดของไอ้มอดของที่มันเป็นคอม มา ค่อยๆ ย่างไป กูคิดไปเองหรือว่าเฮาอยู่ทางเกาะวะ
ระมัดระวัง เอ๊ะ ระมัดระวัง
กูว่าหาทำเลอยู่แถวนี้ก็ เอ้ย อีกูตกใจอีด่าแม่ง
นั่นแหละ กูคิดว่าพี่กูจะเล่นตัวผู้หญิง
อ้าว มันบ่มีตัวอื่นให้กูเลือก สตรีมันก็ดูไอ้น่าเบื่อเกินไป เอาอยู่นี่บ่ อยู่นี่บ่ อยู่นี่บ่ เอาอยู่นี่ เอาเฮือนอยู่นี่บ่
อย่าไปหม่องนี้ หม่องนี้บอล หม่องท่ามกลางเลย นี่ นี่
ท่ามกลาง
นี่ เห็นไหม
เออ วาง วางนี่เลย
เดี๋ยวกูเฮ็ดอัน เดี๋ยวขุดอ้อมๆ ไว้บ่
โอ้โห เสียงไอ้อันนี้ของพ่อกูแม่ง <laughs> น่ารำคาญ ได้เวลาสร้างเมืองอันเนี้ย
เดี๋ยวกูขุดอ้อมให้บ่
เออ กูจำได้ว่าตอนกูเรียนมาครับ กับบักไอ้โบดนะ บักโบดสร้างไอ้อิหยังกว่า สร้างฟาร์มกลางน้ำ แล้วก็มีไอ้ฟาร์มอ้อย สร้างฟาร์มอ้อยทำครัว แล้วก็โอ้โห NPC แลกกระดาษก็บ่มี แต่อยู่นี่ก็คงบ่มีปัญหาหยังดอกนี่ กูจำได้ว่าเล่นกับบักอีฟ แล้วก็เล่นกับหมู่ในไมน์คราฟต์ 1.1.5 นะ กูมีปัญหาอย่างหนึ่งคือแม่ง หมู่กูมันเฮ็ดให้ชื่อแม่งขยับไปมา มันเฮ็ดให้โทรศัพท์กูค้าง อ๋อ เอ้ย ถ่าน ถ่านก้อนแรกของวัน
มึงไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ข้างบนเป็นไงบ้าง <laughs> มีคนเด้อ
ไอ้เกมกู โอ้ มึงคือบ่ใส่อันนี้วะ นี่มีแนวขุดนี่ มีแนวขุด
บ่
กูขุดได้ไวกว่า กูมีแนวขุดหิน กูมีพลั่ว
เอาต้นไม้ต้นนี้ก็เอาออกเลยเนาะ
ตัดไม้ กูสิเอาไม้มาเฮ็ดเฮือนเว้ย
เอาที่เดี๋ยวกูขุดดิน
กูแค่นั้นพอ กูแค่นั้นพอ กูแค่ โอ้
เดี๋ยวก่อน ปิดไว้ก่อน ต้องเฮ็ดให้ดินอ้อมไว้ไง
ให้ดินอ้อมไว้ ไอ้พ่อ ลดเสียงลงนะ
เฮ้ย ตัดกันอยู่
สุดท้ายก็อยู่เฮือนนำกันคือเก่า
เออ
แล้วไผทักกูมาอีก
ผู้สาว
บ่ บักเต้าหู้
ผู้สาวเต้าหู้
กูสิบ่ตัดฉากนี้ออกเว้ย กูสิประจานมัน
ผู้สาวเต้าหู้ มองนี้ควร
กูสิเฮ็ดคือจั่งสามโตใจเกเร ก็คือกูสิบ่ตัดคลิป ก็คือแม่งสดๆ ไปเลยแหละ
เอาออก
โอ้ยเอ้ย กูมีไม้อยู่ 16 บล็อก ขอเอาเสียงลงแหน่
แล้วสิปลูกต้นข้าวบ่
ปลูกต้นข้าวกับปลูกกลางน้ำแล้วมีน้ำอยู่
เออปลูกไว้กลางน้ำเล่นบ่
ปลูกกลางน้ำ เหมือนบัวที่มันเคยเฮ็ดปลูกกลางน้ำ
อยาก
เอาไม้มาเบิ่มกันเลยนะครับพี่น้อง ไม้สองกองสร้างเรือนอยู่หลังหนึ่ง
เฮ็ดเรือนได้เด้อบัดนี้เดี๋ยวไปปลูกต้นข้าวให้ เพราะตอนนี้หาต้นข้าวแล้ว
หลังจากที่กูได้รู้ว่าไอ้คลิปช็อตนะมันดีสุดแล้วใช่ไหม อันนี้นะยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม แฮงมีบลัดมูนนี่แม่ง มึงอยู่ยากแท้ มึงยังบ่เคยเห็นบลัดมูนอยู่ ดีส่ำไรแต่ละกูบ่ได้ลงไอ้มอสซอมบี้อโพคาลิปส์ ให้กูลงอยู่
อืม
เฮ้ยเลิกทักดิหมู่กูก็ได้
ปิดการแจ้งเตือนของกลุ่มไว้ เดี๋ยวก็จะด่า ตอนนี้คือปวดข้างว่ะ
หึ ปวดหยังเกาะ
ปวดข้าง
ปวดหยังนะ
ข้างเฮ้
มึงก็อย่านอนจั่งซั้นติกูแฮ่งปวดคอมัน
แล้วไผบอกมึง
แล้วไผบอกให้มึงนอนจั่งซั้นล่ะ
หาเออ บัน เน้นบ่เรือนเราอยู่จั่งซี้บ่เราก็ต้องย่างมาหม้องนี้
มันเริ่มมืดแล้วตัวนี้
อีบันนี้ นี่ได้ละหม้องปลูกข้าว บันมาขุดให้แหน่
กูสร้างบันไดลงไปเหมืองอยู่บ่แม่นเหมืองแม่นชั้นใต้ดิน
เออเดี๋ยวกูสร้างบันไดท่าก็แล้วกันเด้อ
กูสร้างแล้ว กูเฮ็ดบันไดลงไปแล้ว
บ่แม่นหมายถึงบันไดลงมาสวนนี่ เริ่มค่ำแล้วกูย้านขึ้นมา
กูอยากเห็นบัตรมูล
บันมึงอย่าถิ่มกูเด้อ เป็นน้องมึงเลยเด้ อ
My brother เฮ้ยใช่เป็นน้องกู มันดูไม่ใช่บัตรมูลที่กูลงไปนะ
เพิ่ม
มองนี้กูสิเป็นเขื่อน
เรื่องไหน
มันต้องมี EP 2ล่ะวันแรกกำลังผ่านไป โอ้แอปเปิล ชั้นใต้ดินก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เหมือนกับกูกับบักอีฟที่แม่งสร้างเรือนอยู่ใต้ดินเลย หยังวะเนี่ย
แมงมุมออกแล้ว กูไปหามึงอยู่เด้อบอล
กูอยู่ใต้ดินเนี่ย
กูอยากอยู่ผู้เดียว
โอ้ กูเห็นชื่อมึงอะ
มันสิไปจั่งใด
กูสิเฮ็ดเป็นไอ้ข้างใต้ล่างนี่แหม ชั้นใต้ดินแหม เอาไว้หลบภัย ห่าแม่งซอมบี้ที่กูลงมอดบลัดมูนไปแม่งสิมีหลายโพด
เดี๋ยวกูกินแป๊บ
ถ้ากูลงมอดอะโวคาลิปส์กูนึกบ่ถึงเลยล่ะแม่งสิเกิดหยังขึ้นกับมึง
ใส่กูหมดไปเลย
เอาละ ตอนนี้กูได้หินมาเบิ่มๆ แล้ว
สร้างเตาติล่ะ
เออเนาะ เฮือนเฮายังบ่มีเตา
เดี๋ยวกูตัดไม้ไปให้
กูตัดแล้ว ตัดกองเบิ่มๆ เลย
โอเค พอดีมันก็สามารถขุดได้
อันว่าห้องข้างล่างนี่คือห้องเตาเผาเด้อ เตาห้าอัน ห้องเตาเผา
คือบ่เก็บต้นไม้
เก็บแล้ว
เก็บเอาไปปลูกเองก็ได้ เดี๋ยวตกแต่งต้นไม้ สวยงามเลยค่ะพี่น้อง
นี่ห้องเตาเผา
พระจันทร์สีเหลืองของแท้
เอ้ย พระจันทร์สีเลือดจริงด้วยไอ้เหี้ย เออ
เอ้ย ขอโทษ ขอโทษ เมื่อกี้กูว่าผิด มึงตีกูไปหลายรอบ กูก็เลยตีคืน บอล มันให้ผู้อื่นเล่นนำได้ปะ
ได้
บ่ต้องเชื่อมเน็ตนำกัน
บ่ได้ ได้ก็เหี้ยละ แต่สิเล่นแบบนั้นมึงต้องใช้ Xbox
อยากให้ไผบางคนมาเล่นนำ
น่าสิให้บักซิมเนี่ยสมัคร Xbox ให้
ไปอีก
บักซิม
อ๋อ
มาห้องเตาเผากูได้แล้ว
สร้างห้องไปอีกบ่บอล รู้สึกว่าแคบแน่เลย
ได้เด้ แต่ว่าอย่าเฮ็ดหยังเตาเผากูก็พอละ
เฮ็ดให้มันกว้างก่อน
เผาเนื้อกินกันนะครับพี่น้อง
บอล กูขอแนวขุดดิ ขอแนวขุดนะ
แนวขุด มึงก็บ่เฮ็ดเอาเองวะ
บ่ ยังบ่ทันได้มีไม้หลายอยู่
บ่มีหินก็บ่เอาโลด เอา เอาแบบ
ไม้ก็สามารถใช้ได้
เอาไป
บ่ทันได้ขุดอีหยังอยู่
เออ เสียงหยังวะ
ซอมบี้ต้องไปตีไปดิ
เออ เออ เอ้ย ซอมบี้ยิงหน่อย ซอมบี้ยิงหน่อย ช่วยกู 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 เออ มึงอาจจะคิดว่ามันบ่เป็นตาย้านเว้ย แต่แม่งโคตรน่ากลัวเลย
กูเสียวชิบหายเลยตอน
เอาดาบก่อน
เฮาต้องปิดทางเข้าไว้บ่
บ่ต้อง แค่เฮ็ดกำแพงเฮือนก็แล้วล่ะ เฮ็ดกำแพงเฮือนมาเป็นสองบล็อกนี่ ซอมบี้เด็กน้อยแม่งเฮ็ดให้กูรู้สึกกลัวว่ะ
เดี๋ยวกูไปเฮ็ดกำแพงให้บ่
ถ้าเป็นซอมบี้เด็กน้อยแบบปกติแบบมันบ่ขึ้นหยังนี่กูสิบ่ย้านมันเลยได้ไหม
เอากำแพงดินได้บ่บอล
กำแพงหยังก็ได้
ดินกูย่างเยอะเลยตอนนี้
เอากำแพงหินก็ได้เดะ แต่ว่าหินกูสิเอาไปเฮ็ดเขื่อน
หินเอาบ่เอาหินดอกเนาะเอาเป็น อ่ะบอลกูขึ้นอันนี้ให้มึงอะ
อิหยังดำๆอันนี้
กูขึ้นแนวขุดให้มึงเดี๋ยวกูไปเฮ็ดเองก็ได้
เอาไป เอาไปโลดเอาไปโลด
จัดไป มันสิแตกแล้วจังว่ากูคืนมึง ตอนนี้เรายังพ้อถ่านเลย
กูพ้ออยู่เดะกูไปเผาของอันนี้น่ะ
หินแตกแล้วไปคาบของแป๊บนึง
กูได้ยินเสียงแมงมุมอยู่เทิงกูต้องการใยพอดี
บ่มีเลยล่ะ
กูได้ยินเสียงมัน กูได้ยินเสียงมัน ไปกันนะครับพี่น้อง
บ๊ายบาย
อ้าวเดี๋ยวกูมาผิดทาง เคลื่อนมาบนศีรษะอยู่พุ่น
แต่ซอมบี้ก็บ่ค่อยหลายดอกนะ
แล้วถ้ากูบ่ลงอโวคาลิป
ซอมบี้หน่อย
โอ้จีสัตว์จีสัตว์โอ้ ออกไปอย่ามาใกล้กู
เอาบ่กูไปช่วย
บ่มันสิตายแล้วมันสิตายเลยมันเออเออเออตีแห้งใช่ไหม
แม่งกูกำลังย่างมาสวนกูดีๆแม่งฟึบฟึบมา ไอ้แล้วก็ตกใจเก่งซะด้วย
ตีแห้งว่าซอมบี้ปกติกับมันเนี่ยแบบนี้ อ่ะ
ตอนนี้ระแวงที่สุดละ
แบบมันมืดเกินไปกูเนี่ยมาเห็นใต้น้ำ
มึงเสียงหยัง
หึ กูสิเคลื่อนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไหมแม่งจังบ่ได้ยากหยัง พอลดเสียงลงแหน่ขอร้อง เออประมาณนั้นล่ะ
ขอร้องบ่ได้บ่แม่นนักร้อง
อย่าว่าหลายข้อยอัดเกมอยู่ข้อยอัดเกมอยู่
อยากร้องก็มาร้อง
ข้อยอัดเกมอยู่ เฮ้ยได้ยินเสียงกูบ่
บอลมาเบิ่งซอยกูแหน่กูย้าน
เออเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วล่ะนี่ถ้าบัดมูลมันว่านี่ ยังบ่ใกล้เช้าดอก
ตอนนี้ปวดมือมาก
บัดมูลมันสิไอ้ซุ่มเกิดอะ แต่บางครั้งมันก็เกิดหลายรอบคือหยังนี่
ตัวอู้นึกว่าซอมบี้ตกใจเกือบตาย เมื่อกี้ใจหาย
หัวซอมบี้หลายปานนั้นบ่ เออ เออเออเออ
จมน้ำไปเถอะ
มันบ่ตายเด้ มันจมน้ำมันบ่ตายเด้
เอาจริงนะ กูออกดาบ กูออก
อามีนะจอห์นซีนา
แนวอื่น
กูออกอาวุธ
กูได้ออกอาวุธ กูออก
เอ้ย แม่ง จอห์นซีนา
งั้นกูออกไป
ตายละ
เฮ้ย มันตกน้ำ
ตกน้ำ มึงจะย่านน้ำทำไมอะ ใต้น้ำมึงชิบเป๋งเลย ใต้น้ำมือชิบเป๋งเลย
ปลูกต้นไม้
การสร้างสะพานกูแม่งยากชิบเป๋ง เอาเป็นว่า
อีก 100 วันนะฮะ ต้นไม้เราก็ใหญ่
ทีนี้เฮาก็ได้สะพานละ
น่ารัก สวนของกูมันต้องงามแท้ค่ะบัด
ขี้ดี
ทากินได้เลย
ทากิน
เออ
กินผัก
เออ เอ้ย กินข้าว กูสิหาแนวมาปลูกหลายๆ
โอเค สะพานแล้วแล้วล่ะ
อู้ ยังงามเลยอะ
กูหมายถึงปลูกผัก ไม่ใช่ปลูกต้นไม้ด้วย
อ้าว ก็ปลูกผักอยู่ไกลยังบ่ได้
เดี๋ยวมึงสิปลูกต้นไม้ มึงก็ต้องพรวนดินก็ได้เด้ ปลูกต้นไม้วางซื่อๆก็ได้
อยู่แต่อย่าพรวนให้มันงาม
อ่ะ โอเค
เสียงน้องไม่ชนะหรอกครับ
เฮ้ย สเกล สเกล มาตีขากูแล้ว หนี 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 สเกลมา สเกลตันมา
เลื
อดกูหน่อย กูบ่ได้กินข้าว
เอามันตีกันสิ
เออ ซ่างของมัน
เขา
ซอมบี้ตาย มึงจะเก็บของเด้อ กูสิไปเก็บของเอง
เบิ่งตัวกูไว้ มันจะกูเหยียดแขนกูสิหาย
ใกล้เช้าแล้ว บ่มีตัวหยังมาฆ่ามึงดอก โอ้ กูพ้อแกะตัวหนึ่ง อะดูเคน เฮ้ย สเกลอีกแล้ว
ต้องหาซอมบี้ ให้ซอมบี้กับสเกลตีกัน
เข้ามาบ่ได้เลยไอ้โง่ <laughs> กูตีผ่านช่องได้เว้ย ไอ้โง่ <laughs> เฮ้ย โอ้ งานกูไปบ่แล้ว กูตาย ไปเก็บของกูเด้อ
กูบ่เก็บแน่นอน เพราะว่ากูอยู่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้า คือบ่ย่อให้เรา
ไปด้วยความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลูกผักให้กูแหน่เด้อ กูสิล่อแกะ เฮาจะมีเตียงนอน
รู้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ผมขอทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแค่หยอกเล่น ขอหินแหน่ได้บ่
กูบ่มีหินในโต กูมีหินอยู่ในโตอยู่ห้าอัน
เดี๋ยวกูไปขุดเองก็ได้
เออ
ขุดอยู่เฮือนเฮาได้บ่
แล้วแต่มึง สิขุดอยู่ไสก็แล้วแต่มึง
เฮาไปขยายหม่องให้มันใหญ่ดีกว่า อู้ เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวกูมาเด้อแป๊บนึง มึงขุดไปถ่าเลย กูขอไปคาบทอดก่อน เอ้า ถ่านในตัวกูไปไส โอ้ นั่น มึงขุดไปจั่งใดนะ ขุดลง ขุดลงไป ถอย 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 ดูธิดาดินเหนียว กูจะไปเฮ็ดรูปปั้นในอนาคต
ตอนนี้คือแบบโคตรปวดแขนเลย
นอนแบบกูนี่ ด้า มึงไปไหน มาช่วยกู กูคนเดียวขุดหม่องนี่ออกเบิดบ่หลายดอกนะ
ให้กูลงก่อนเถอะ
ให้มึงขุดลงไปแบบนั้นเด้อ แล้วขุดตรงไปเลย ขุดลงไป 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 ขุดลงไปเป็นขั้นบันไดได้ไหม
จัดไป
กูจะขึ้นเทิงๆ ให้ มันจั่งลงง่าย เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
หาถ่านเด้อบัด
ถ่าน
เดี๋ยวทางลงมันสิมืด
กูอยากได้ไอ้ยาตีบ่ได้กับแอปเปิลทอง ถ้ากูพ้อไอ้ชาวบ้านซอมบี้